เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงชนแก้วก่อนดื่มเครื่องดื่ม ธรรมเนียมนี้มีที่มาจากไหนกันนะ วันนี้เรื่องนี้มีที่มาจะพาคุณไปย้อนรอยอดีตไขความลับที่ซ่อนอยู่ในเสียงกริ๊งของแก้วที่เราทำกันมานานแสนนาน ธรรมเนียมการชนแก้วก่อนดื่มเครื่องดื่มเป็นสิ่งที่สืบต่อกันมายาวนานหลายพันปี มีเรื่องราวและตำนานมากมายที่พยายามอธิบายต้นกำเนิดของมัน บางตำนานก็ฟังดูน่าสนใจ บางตำนานก็ฟังดูน่าขนลุก แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าแบบไหน ล้วนสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรม ความเชื่อ และวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตได้เป็นอย่างดี เพราะการชนแก้วไม่ได้เป็นแค่เสียงที่ทำให้เกิดความรื่นเริงเท่านั้น แต่มันยังมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราคิด หนึ่งในทฤษฎีที่ได้ความนิยมมากที่สุดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของการชนแก้ว คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการยางวาพิษ ใช่ครับ การวางยาพิษ ในยุคกลางของยุโรป โดยเฉพาะหมู่คนชั้นสูง มีการแข่งขันทางการเมืองและอำนาจสูงมาก การวางยาพิษในเครื่องดื่มถือเป็นวิธีหนึ่งที่จะใช้กำจัดศัตรู ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจในการดื่มร่วมกัน การชนแก้วจึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ความไว้วางใจและความปลอดภัยในการร่วมกันดื่มนั่นเอง เล่ากันว่าเมื่อมีการชนแก้วกันอย่างรุนแรง เครื่องดื่มจากแก้วหนึ่งจะกระเด็นไปปนเข้ากับเครื่องดื่มของอีกฝ่าย ทำให้มั่นใจได้ว่าหากมีการวางยาพิษในแก้วของตนเอง อีกฝ่ายก็จะได้รับพิษไปด้วยเช่นกัน การกระทำนี้จึงเป็นเหมือนข้อตกลงร่วมกันว่า ถ้าแกไม่เป็นอะไร ฉันก็ไม่เป็นอะไร เป็นการสร้างความมั่นใจว่าจะไม่มีใครคิดร้ายต่อกัน ถึงแม้ในความเป็นจริงแล้ว วิธีนี้อาจจะไม่ได้ผล 100% ในการป้องกันการวางยา แต่เป็นกุศโลบายที่สร้างความสบายใจให้กับผู้ดื่มได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เกี่ยวข้องกับความเชื่อ การขับไล่วิญญาณชั่วร้าย หรือสิ่งอัปมงคลต่างๆ ในสมัยโบราณ ผู้คนเชื่อว่าเสียงดังที่เกิดจากการชนแก้ว จะช่วยขับไล่ปีศาจหรือวิญญาณร้ายที่อาจจะแฝงอยู่ในตัวเครื่องดื่มให้ออกไป เพราะเสียงเป็นหนึ่งในประสาทสัมผัสที่สามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็น การชนแก้วจึงเป็นการปลุกให้เครื่องดื่มบริสุทธิ์และปลอดภัยจากสิ่งรบกวนของสิ่งเหนือธรรมชาติก่อนที่เราจะดื่มเข้าไป แต่ในสมัยนี้คงไม่มีใครคิดแบบนี้แล้วใช่ไหม ธรรมเนียมนี้ยังถูกเชื่อมโยงกับการทำให้สัมผัสทั้ง 5 ของคนเราครบถ้วนสมบูรณ์ในการดื่ม ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นสีของเครื่องดื่ม การได้กลิ่น รสชาติที่ลิ้มลอง และสัมผัสจากแก้วที่อยู่ในมือ เสียงกริ๊งจากการชนแก้ว ก็เข้ามาเติมเต็มประสาทสัมผัสที่ 5 นั่นก็คือการได้ยิน ทำให้ประสบการณ์การดื่มเครื่องดื่มสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ลองจินตนาการบรรยากาศงานเลี้ยง ที่ผู้คนส่งเสียงหัวเราะและเสียงแก้วกระทบกัน นั่นคือความสุขที่ได้เติมเต็มประสาทสัมผัสทั้งหมดของเราเลย นอกเหนือจากทฤษฎีเหล่านี้แล้ว การชนแก้วก็ยังวิวัฒนาการมาเป็นสัญลักษณ์ของการรวมกลุ่มและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในอดีตจากการดื่มถ้วยเดียวกัน หรือการส่งถ้วยให้คนอื่นดื่มต่อ เป็นเรื่องปกติในงานเลี้ยง เพื่อแสดงความเป็นพวกพ้อง แต่เมื่อแก้วส่วนตัวเริ่มแพร่หลายกันมากขึ้น การชนแก้วจึงเข้ามาทดแทนการดื่มจากถ้วยเดียวกัน เพื่อแสดงออกถึงความผูกพันและมิตรภาพระหว่างกัน นี่คือการปรับตัวของวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ยังคงรักษาแก่นของความหมายเดิมไว้อย่างน่าทึ่ง นอกจากเรื่องความปลอดภัยและการขับไล่สิ่งชั่วร้ายแล้ว การชนแก้วยังเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองและการแสดงออกถึงความสุข การมีชีวิตชีวาอีกด้วย ลองนึกภาพงานแต่งงานหรืองานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผู้คนต่างยกแก้วขึ้นชนกัน พร้อมยิ้มและเสียงหัวเราะ บรรยากาศแห่งความสุขแบบนั้นจะเกิดขึ้นได้ไม่สมบูรณ์ถ้าขาดเสียงกริ๊งจากการชนแก้ว การชนแก้วจึงเป็นมากกว่าการกระทำ แต่เป็นพิธีกรรมทางสังคมที่สืบต่อกันมาหลายทศวรรษ เพื่อแสดงออกถึงความไว้วางใจ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การเฉลิมฉลอง หรือแม้กระทั่งการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป มันเป็นเหมือนภาษาที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องใช้คำใดๆ แต่สื่อถึงความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันอย่างลึกซึ้ง และยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการดื่มของเรามาจนถึงทุกวันนี้ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของธรรมเนียมที่เราอาจจะมองข้ามไป แม้ว่าในปัจจุบันนี้การวางยาพิษในงานเลี้ยงอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเหมือนเมื่อก่อน เอ๊ะ แต่ก็น่ากังวลอยู่นะ แต่คงไม่มีใครมาทำหรอกมั้ง แต่ธรรมเนียมการชนแก้วก็ยังอยู่และยังถูกปรับเปลี่ยนความหมายไปตามยุคสมัย จากการป้องกันตัวมาเป็นการแสดงออกถึงมิตรภาพ ความเคารพ และการอวยพรซึ่งกันและกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเพณีเก่าแก่เหล่านี้มีความหมายและยืดหยุ่นที่สามารถปรับตัวเข้ากับบริบททางสังคมที่เปลี่ยนไปได้เสมอ เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าไหมเพื่อนๆ อย่างเช่น งานเลี้ยงที่ผมไปร่วมเมื่อช่วงปลายปี 2023 ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านสุขุมวิท กรุงเทพครับ เป็นงานเลี้ยงบริษัทที่ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อฉลองความสำเร็จประจำปี ก่อนจะเริ่มดื่ม ผู้บริหารคนหนึ่งก็ยกแก้วขึ้นชนกับทุกคนในห้อง พร้อมกล่าวขอบคุณและอวยพรให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป เสียงแก้วกระทบกันดังกริ๊ง กริ๊งดังทั่วห้องไม่ได้หมายถึงการป้องกันตัวยาพิษอีกต่อไป แต่คือการแสดงออกถึงความสามัคคีและความยินดีร่วมกันของทุกคนในองค์กร สรุปแล้ว การชนแก้วก่อนดื่มเครื่องดื่มเป็นธรรมเนียมที่มีรากฐานมาจากหลายความเชื่อและหลายเหตุผลในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันยาพิษ การขับไล่วิญญาณชั่วร้าย หรือแม้กระทั่งการเติมเต็มประสาทสัมผัสของการดื่มให้สมบูรณ์แบบที่สำคัญที่สุดคือการเป็นสัญลักษณ์ของการรวบกลุ่มมิตรภาพและการเฉลิมฉลอง ซึ่งสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน มันแสดงให้เห็นความลึกซึ้งของวัฒนธรรมมนุษย์ที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เพื่อเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมที่อยู่รอบตัวเราที่เราอาจจะมองข้ามไปในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อได้ลองค้นหาและทำความเข้าใจ เราพบว่าทุกสิ่งมีที่มา มีเหตุผล และมีความหมายซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เหมือนกับชื่อช่องของเรานี่แหละครับ เรื่องนี้มีที่มา It All Makes Sense หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณเข้าใจและมองการชนแก้วด้วยมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เรื่องนี้มีที่มา It All Makes Sense พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เรานำมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ